กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำนำโชคพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าเนาะมื้อนี้สิมานึ่งข้าวพี่น้อง ให้ น้องไอคิวบ่สบายพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิมาลุกนึ่งข้าวแทนนั่นให้พ่อเพิ่นเอาเนาะเพอน้องไอคิวหากะรับไปเมื่อกี้นี่ ก็เลยสิมานึ่งข้าวน้องไอคิวไปซักยา เบิดสองเข็มพี่น้องเอ้ย ทั้งนั้น ขาประซองขาจริงๆบ่ได้เมื่อเมื่อวานนี่เนาะไปซักยามากะ เพิ่นนั้นเจ็บขาแห้งไหายเมื่อวานนี้ ตอนบ่ายๆเนาะอันยามมันออกฤทธิ์แล้วเพิ่นไหาย เพิ่นซักยามาสองเข็ม ให้ จนดึกจึงได้นอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นไข้ตอนนี้ก็เพิ่นบ่สบาย เพิ่นหักหลับไปแล้วแล้ว เฮาก็สิมานึ่งข้าวแทนนั่น พอน้องไอคิวก่อนให้เพิ่นเอาลูกถ่าเบิ่งลูกถ่า พากันหิวนอนเบิดคืน เฮาก็สิมานึ่งข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย แต่อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันได้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปเด้อฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำต่อไปเนาะ ที่สิเป็นอะไรเลย ที่สิเป็นอะไรล่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อยม้อย เมื่อยม้อยกับบ้านอะ นอกบ้านนาหาแต่หาเช้ากินค่ำแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง ใส่คือกันน่ะบ่จักเนาะ แต่ก็สิคือกันน่ะแล้ว หาเช้ากินค่ำแต่ละมื้อ น้องไอคิวก็รับพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่สบาย เท้าบ่สบายเพิ่นรับไปแล้ว เพิ่นบ่สบายมาแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง เพิ่นบ่สบายแต่เมื่อวานนี่ เพิ่น นอนบัดเพิ่นหิวนอน เพิ่นหิวนอนแฮง จะว่าสิตื่นบ่จัก เพิ่นเก็บขยะพี่น้อง <laughs> เพิ่นเก็บขยะมาค่ะเพิ่นเพิดลูกเพิ่น นอนแล้วไอคิวอะ น้องไอคิวน่ะก็บ่ได้นอนนั่นจนอัน จนเลิกจึงได้นอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่สบายเพิ่นไปซักยามาเมื่อวานแค่แต่บ่ได้ไปซักยาอยู่ไกล สุขศาลาข้างอัน หัวบ้านข้างเรือนนั่นน้องน้ำอ้อยนั่นเนาะเพิ่นมาซักเมื่อวาน หมอเพิ่นซักสองเข็มแล้วก็บ่จักว่า เพิ่นว่าบ่ได้ซักตั้งแต่เดือนปลายน่ะบ่ได้ซักเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมาซักรวมกันสองเข็มเลยเมื่อวาน น้องไอคิวจึงว่า ตอนเพลน้องคำเอาบ่าวต้นกล้าเพิ่นไปส่งสการ น้องคำเอาตอนเพลนั่นยังบ่หายตอนเที่ยง มาเอาตอนบ่ายๆนั่นป้าหาย สะเดิด <laughs> ภาวะภาวะอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่สบาย แม่เลยบ่ได้นอนซะเมื่อคืน เอาน้องไอคิว มีคอมเมนต์หนึ่งมาว่า เป็นหยังคนลาวคือ คือมักพายธง เฮาก็เนาะ แล้วแต่คนอยากพาย เป็นหยังคนลาวคือมักพายธง บางทีอะ มาเฮือนหมู่หรือว่า มาหาหมู่สินะเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บางคนก็มักพายพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่รู้นำเพิ่นแล้วแต่เพิ่นอยากพายเนาะ บางคนหรือว่าไปเฮือนหมู่หรือว่ากันสิเป็น งานเป็นหยังเพิ่นก็มักพายอยู่ เฮาก็บ่รู้นำเพิ่นคือกันนั่นแล้วแต่อยากพายเนาะ แล้วแต่ถนัดไผมัน บางคนก็สิแขวนไว้หรือว่าห้อยไว้ ก็ได้ห้อยไว้ก็ จั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บางคนก็พายเฮ็ดกินเฮ็ดหยังก็ก็บ่รู้พี่น้อง <laughs> มักไผมักมันคือว่าแหละ มักพายก็ได้ อืมพอน้องไอคิวว่าอย่าเพิ่งเมื่อเด้ออืมเพิ่นน่ะ อยู่นำกันซะก่อนเพิ่น เฮาก็สิเมื่ออั่นเก็บเสื้อผ้าอิหยังนั่นแหละเนาะ เก็บเก็บเสื้อผ้า เก็บสิมาอยู่นำแม่จินซะก่อนเพิ่นก็คิดฮอดหลานชายเพิ่นพี่น้อง เพิ่นโทรมาคุมื้อ เพิ่นโทรหาหลานชายเพิ่นน่ะ เฮาก็สิเมื่ออยู่คิดฮอดแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย โทรไปก็ได้คุยแต่นำแม่น้องอาเนยเนาะแม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็ลงวัดคือว่าระยามมื้อแลงเนาะ เฮาก็ว่างแบบ ว่างๆแป๊บเดียวแบบสิน้องไอคิวตื่นหรือว่าหายงอแงก็กินนมแบบสินะบ่ค่อยสะดวก เฮาก็โทรไปคุยกับเพิ่น คุยกับคุยกับน้องอาเนยอยู่เนาะ โทรหากันอยู่ โทรหากันคุมื้ออะไรพี่น้อง ก็คุยกันคุมื้อนั่นแหละ พอต้นกล้าเพิ่นก็ อยู่กับน้องสาวเพิ่น น้องสาวเพิ่นก็ยังบ่มีแฟนดอก ยังโสดยังบ่มีผู้ใด อยู่กันสองไอ้น้อง ไอคิวก็งอแง น้องคำเมื่อวานนี่ก็ ไปเยี่ยมย่า คนละบ้าน ย่าก็บ่แม่นย่าของน้องคำที่แท้จริงดอก ย่าเฒ่าย่าของน้องคำนั่นเพิ่นมีแฟนอยู่เมืองไทย เพิ่นก็บ่ได้มา เนาะ เพิ่นก็มีแฟนอยู่เมืองไทยก็บ่ได้มามีแต่โทรมานะโทรมาอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรมาแต่เพิ่นมายังมาบ่ได้ดอกเนาะ เพิ่นยังอั่น ขุดมันอิหยังเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดมันเฮ็ดอิสังเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คือกับในบ้านเฮานี่แหละเพิ่นก็ อีสาน เพิ่นก็บ่ได้มาเพิ่นก็ เพิ่นก็อายุแก่แล้วแหละ แม่น ห้าสิบปลายแล้วบ่ เพิ่นก็ เจ็บแฮงบ่ฮะเจ็บแฮงบ่ลูก เจ็บแฮงบ่ หึ บ่ลูก เออเจ็บแฮงบ่ลูกหลาเออสบายดีปะลุง คิวเจ็บแฮงบ่ หึ มวยปั๊มนี่ บ่ลูก อารมณ์บ่ดีพี่น้อง <laughs> เพิ่นเจ็บเจ็บขา เฮ้อเจ็บหาแฮงบ่ ฮู ฮัลโหล โอ้ โอ้กินข้าวเอิ้นเนยบ่หึ ฮอดเอิ้นเนยบ่ เฮ้อ กินข้าวเอิ้นเนยอยู่บ่เฮ้อ บ่ลูก กินข้าวเอิ้นเนยอยู่บ่ฮะ ฮะ อืม เฮ้อ อยากมาหาเอิ้นเนยบ่มาบ่มาหาเอิ้นเนยมาหาแม่ใหญ่บ่ มาหาพ่อใหญ่จ่อยบ่ ฮะ หาพ่อใหญ่จ่อยกับแม่ใหญ่จื้นบ่ เฮ้อ บ่คิว บ่คิวบ่ หืม มาคิวบ่อืมเธอบิดคิงนั่น บิดคิงขี้ข้านเว้ยบิดคิงเจ็บบ่เออแพงแพงแพง อืม พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาภาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพอกันใหม่ปะลุง ไอคิวงอแงไอคิวเจ็บขาพี่น้องเอ้ยห้าสิบปาก เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฟูน อืม เออเออเออ อืมเจ็บขาบ่ลูก อืม เจ็บขาบ่เฮ้ย ไปก่อนเด้อป่าลุง